ไข่ไก่ต้มนะคะ วันนี้ไม่ได้ต้มยางมะตูมนะคะ คือต้มสุกเลยค่ะ เพราะว่า ต้มให้สุกแล้วเราเดี๋ยวเรากินกับน้ำพริกเผาคลุกเคล้ากับน้ำพริกเผา แล้วก็กินกับผัดพะแนงอ่ะมันจะเข้ากัน ถ้าต้มเป็นยางมะตูมมันจะแบบมันไอ้นี่ไปหน่อยมันเหลวไปหน่อย แล้วต้มให้สุกเลยให้แห้งเลย แล้วเดี๋ยวเราก็มาขยำกับน้ำพริกเผา แล้วก็พะแนง นี่นะคะ วิธีต้มไข่แล้วก็ปอกง่ายๆก็ เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ไปเอาไข่ใส่ แล้วก็มาต้มพอต้มสุกแล้ว เราก็ พอสุกแล้วพอไข่สุกแล้วเราก็เอาไปน็อกน้ำเย็น แล้วเราก็ปอกในน้ำเลย ปอกในน้ำเลยไข่มันก็จะร่อนปอกง่ายอย่างนี้ เปลือกก็จะไม่ติดไข่ นี่นะคะ ไข่ต้มกินกับน้ำพริกเผาแล้วก็ผัดพะแนง